โอเคครับก็มาเจอผมลิปเตอร์ซีอยู่นะฮะตอนนี้เราก็อยู่ในบอสสุสานนะอยู่ที่บอสสุสานลงสุสานกับเจ้ามิกมันนะฮะ เราคงลงกันต่อนะลงเพื่อจะได้ไอเทมของมีค่าหรือว่าของสุสานอะไรอย่างนงอย่างนี้นะฮะสุดท้ายบอสก็ตายนะ เรารอมานมนานกาเลนะฮะบอสก็ตายสักทีนะตอนนี้บอสตายไปแล้ว ไอเทมที่จะตกนะตกมีของมีค่าอะไรบ้างนะผมขอสอดส่องดูแป๊บนึง คือไม่มีอะไรเลย ที่คาดว่าจะมีค่านะครับผม เน่าอย่างแรง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะ กับผมลิปเตอร์ซียูและน้องมิกนะฮะบ๊ายบายครับผม